ครั้งที่ 60
ในพระวินัยปิฎกปริวารว่าด้วยไม่ถึงฉันทาคติ มีข้อความว่า คำว่าไม่พึงถึงฉันทาคตินั้น ความว่าเมื่อถึงฉันทาคติถึงอย่างไร ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้คิดว่า ท่านผู้นี้เป็นอุปัชฌาย์ของเรา เป็นอาจารย์ของเรา เป็นสัตธิวิหาริกของเรา เป็นอันเตวาสิกของเรา เป็นผู้ร่วมอุปัชฌาย์ของเรา เป็นผู้ร่วมอาจารย์ของเรา เป็นผู้เคยเห็นกันมากับเรา เป็นผู้เคยร่วมคบกันมากับเรา หรือท่านผู้นี้เป็นญาติสาโลหิตของเรา ดังนี้ เพื่ออนุเคราะห์ผู้นั้น เพื่อตามรักษาท่านผู้นั้น จึงแสดงอธรรมะว่าธรรมะ แสดงธรรมะว่าอธรรมะ แสดงอวินัยว่าวินัย แสดงวินัยว่าอวินัย แสดงสิ่งที่พระตถาคตไม่ได้ตรัสภาสิทธิ์ว่าพระตถาคตตรัสภาสิทธิ์แล้ว แสดงสิ่งที่พระตถาคตตรัสภาสิทธิ์แล้วว่าพระตถาคตไม่ได้ตรัสภาสิทธิ์ แสดงสิ่งที่พระตถาคตไม่ได้ทรงประพฤติมาว่าพระตถาคตทรงประพฤติมาแล้ว แสดงสิ่งที่พระตถาคตทรงประพฤติมาแล้วว่าพระตถาคตไม่ได้ทรงประพฤติมา แสดงสิ่งที่พระตถาคตไม่ได้ทรงบัญญัติว่าพระตถาคตทรงบัญญัติแล้ว แสดงสิ่งที่พระตถาคตทรงบัญญัติแล้วว่าพระตถาคตไม่ได้ทรงบัญญัติ แสดงอนาบัติว่าอาบัติ แสดงอาบัติว่าอนาบัติ แสดงอาบัติเบาว่าอาบัติหนัก แสดงอาบัติหนักว่าอาบัติเบา แสดงอาบัติมีส่วนเหลือว่าอาบัติไม่มีส่วนเหลือ แสดงอาบัติไม่มีส่วนเหลือว่าอาบัติมีส่วนเหลือ แสดงอาบัติชั่วหยาบว่าอาบัติไม่ชั่วหยาบ แสดงอาบัติไม่ชั่วหยาบว่าอาบัติชั่วหยาบ ภิกษุถึงฉันทาคติด้วยวัตถุ18อย่างนี้ ย่อมปฏิบัติเพื่อไม่เกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก เพื่อความไม่เป็นสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่อความพินาศแก่คนหมู่มาก เพื่อความไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกษุพูดถึงฉันทาคติด้วยวัตถุ18อย่างนี้ ย่อมบริหารตนให้ถูกขุดถูกกำจัด เป็นผู้ประกอบด้วยโทษ อันวิญญูชนพึงติเตียน และย่อมประสบบาปมิใช่บุญ ภิกษุเมื่อถึงฉันทาคติย่อมถึงอย่างนี้ และต่อไปก็เป็นข้อความว่าด้วยถึงโทสาคติ โดยนัยยะเดียวกัน คือมีข้อความว่า ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ ผูกอาฆาตว่าผู้นี้ได้ก่อความพินาศแก่เราแล้ว ผู้นี้กำลังก่อความพินาศแก่เรา ผู้นี้จะก่อความพินาศแก่เรา หรือว่าผู้นี้ได้ก่อความพินาศแก่ผู้เป็นที่รักที่พอใจ ผู้นี้กำลังก่อความพินาศแก่ผู้เป็นที่รักที่พอใจ ผู้นี้จะก่อความพินาศแก่ผู้เป็นที่รักที่พอใจ และต่อไปก็เป็นผู้นี้ได้ก่อประโยชน์แก่ผู้ไม่เป็นที่รักที่พอใจของเรา ผู้นี้กำลังก่อประโยชน์ แก่ผู้ไม่เป็นที่รักที่พอใจของเรา ผู้นี้จักก่อประโยชน์แก่ผู้ไม่เป็นที่รักที่พอใจของเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ย่อมแสดงอธรรมว่าธรรมะ และก็มีข้อความต่อไปโดยนัยยะเดียวกัน ต่อจากนั้นก็มีข้อความกล่าวถึงว่าด้วยถึงโมหคติ มีข้อความว่า ภิกษุเป็นผู้กำหนัด ย่อมถึงด้วยความกำหนัด เป็นผู้ขัดเคือง ย่อมถึงด้วยอำนาจความขัดเคือง เป็นผู้หลง ย่อมถึงด้วยอำนาจความหลง เป็นผู้ลูบคลำ ย่อมถึงด้วยอำนาจทิฏฐิ ภิกษุเป็นผู้หลงงมงาย ถูกโมหะครอบงำ ย่อมแสดงอธรรมว่าธรรมะ แล้วก็มีข้อความต่อไป เหมือนกัน นี่ก็เป็นเรื่องของพยัญชนะที่ว่า เป็นผู้ลูบคลำหมายความว่าเป็นผู้ที่ยังประพฤติปฏิบัติหนทางซึ่งยังไม่แน่ใจว่าหนทางนั้นจะเป็นหนทางที่ถูกหรือหนทางที่ผิด ย่อมถึงด้วยอำนาจทิฏฐิคือความเห็นผิด เพราะเหตุว่านี่เป็นข้อความว่าด้วยถึงโมหคติด้วยอำนาจของความหลง ต่อไปเป็นข้อความว่าด้วยไม่ถึงพยาคติ มีข้อความว่า คำว่าไม่พึงถึงพยาคตินั้นความว่า เมื่อถึงพยาคติถึงอย่างไร ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้คิดว่า ผู้นี้อาศัยความประพฤติไม่เรียบร้อย อาศัยความยึดถือ อาศัยพรรคพวกมีกำลัง เป็นผู้ร้ายกาจหยาบคาย จักทำอันตรายแก่ชีวิต หรือทำอันตรายแก่พรหมจรรย์ดังนี้ จึงขลาด เพราะกลัวต่อผู้นั้น ย่อมแสดงอธรรมว่าธรรมะ ข้อความต่อไป ภิกษุเมื่อถึงพยาคติ ย่อมถึงอย่างนี้ ต่อจากนั้นเป็นนิคมคาถามีข้อความว่า ผู้ใดประพฤติล่วงธรรม เพราะชอบ เพราะชัง เพราะกลัว เพราะหลง ยศของผู้นั้นย่อมเสื่อม เหมือนดวงจันทร์ในวันข้างแรมฉะนั้น ส่วนผู้ที่ไม่ถึงฉันทาคติ ไม่ถึงโทสาคติ ไม่ถึงโมหคติ ไม่ถึงภยาคตินั้นก็ตรงกันข้าม และมีนิคมคาถาว่า ผู้ใดไม่ประพฤติล่วงธรรม เพราะชอบ เพราะชัง เพราะกลัว เพราะหลง ยศของผู้นั้นย่อมเต็มเปี่ยม เหมือนดวงจันทร์ในวันข้างขึ้นฉะนั้น มีประโยชน์แก่การเจริญสติปัฏฐานไหมคะ ขอให้กล่าวถึงเรื่อง การถึงฉันทาคติถึงอย่างไร เพราะเห็นว่าเป็นอุปัชฌาย์เป็นอาจารย์ เป็นสัตธิวิหาริก เป็นอันเตวาสิก เป็นผู้ร่วมอุปัชฌาย์เป็นผู้ร่วมอาจารย์ เป็นผู้เคยเห็นกันมา เป็นผู้เคยร่วมคบกันมา หรือท่านผู้นี้เป็นญาติสาโลหิตของเรา มีฉันทาคติ เพื่อตามรักษาผู้นั้นจึงกล่าวอธรรมว่าธรรม กล่าวธรรมะว่าอธรรม นี่คือการเป็นผู้ถึงด้วยฉันทาคติ โทสาคติ โมหคติ ภยาคติ ซึ่งผู้ที่เป็นพระอริยะบุคคล ท่านละอคติได้ ถึงแม้ท่านจะสงเคราะห์ญาติก็ไม่ใช่ด้วยอคติ ตามควร แก่ความเป็นญาติ เพราะฉะนั้นในเรื่องของญาติ ก็มีกล่าวไว้ทั้งในเรื่องของพระวินัย ในเรื่องของพระสูตรที่จะต้องสงเคราะห์ตามควรตามฐานะ แต่ว่าไม่เป็นเครื่องขัดขวางการเจริญสติปัฏฐานเลย และในพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้จำกัดที่จะให้สงเคราะห์แต่เฉพาะญาติ แต่ก็ไม่ให้ละเลยการสงเคราะห์ญาติ พระผู้มีพระภาคทรงอนุเคราะห์สัตว์โลกไม่ใช่แต่เฉพาะพระญาติ หรือแม้แต่พระสงฆ์สาวกก็เหมือนกัน ไม่ได้อนุเคราะห์แต่เฉพาะบุคคลผู้เป็นญาติเท่านั้น แต่ว่าขณะใดที่ท่านสามารถจะสงเคราะห์ญาติได้โดยฐานะของความเป็นญาติ ท่านก็ไม่ละเลยโอกาสเหมือนกัน อย่างท่านพระสารีบุตร ท่านกลับไปปรินิพพาน เพื่อแสดงธรรมอนุเคราะห์มารดาของท่าน แต่มารดาในอดีตชาติก่อนๆของท่านก็ปฏิสนธิเป็นเปรตที่หิวกระหาย ท่านก็ได้ให้ทานและก็อุทิศส่วนกุศล อนุเคราะห์มารดาในอดีตของท่านด้วย การสงเคราะห์ญาติเนี่ยค่ะ สงเคราะห์ทั้งในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และก็ในขณะที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าสามารถจะกระทำได้ ก็เป็นการเจริญกุศลทั้งของบุคคลผู้นั้นเอง และก็สำหรับญาติด้วย แต่ว่าไม่ใช่ให้สงเคราะห์แต่เฉพาะญาติ ในขุททกนิกายเปตวัตถุ สังสาระโมจกะเปตวัตถุ มีข้อความ ที่ท่านพระสารีบุตรอนุเคราะห์นางเปรตตนหนึ่ง นางเปรตตนนี้ได้ขอให้ท่านพระสารีบุตรอุทิศส่วนกุศลให้ เพราะเมื่อครั้งที่นางเป็นมนุษย์นั้น ชนเหล่าใดเป็นบิดาก็ดีมารดาก็ดีหรือแม้เป็นญาติผู้มีจิตเลื่อมใส ที่จะชักชวนให้นางให้ทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายนั้นไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเมื่อจุติสิ้นชีวิตแล้ว ด้วยอกุศลกรรมที่ได้กระทำไว้ก็ทำให้ปฏิสนธิเป็นเปรตเปลือยกายถูกความหิวความกระหายเบียดเบียนแต่นางมีจิตเลื่อมใส ในท่านพระสารีบุตร นางก็ได้มาไหว้ท่านพระสารีบุตรและขอให้ท่านพระสารีบุตรอนุเคราะห์ด้วยการให้ทานและอุทิศกุศลให้ ซึ่งท่านพระสารีบุตรก็รับคำและท่านพระสารีบุตรก็ถวายข้าวคำหนึ่ง ผ้าประมาณเท่าฝ่ามือผืนหนึ่งและน้ำดื่มขันหนึ่งแก่ภิกษุรูปหนึ่งและอุทิศส่วนบุญให้นางเปรตตนนั้น ภายหลังนางเปรตก็ ปฏิสนธิเป็นเทพธิดา เข้าไปไหว้ท่านพระสารีบุตรแสดงผลแห่งทักษิณาคือการอุทิศส่วนกุศลให้ นี่ก็เป็นเรื่องที่อนุเคราะห์ไม่ใช่แต่เฉพาะญาติ อนุเคราะห์ทั่วไปหมด เพราะฉะนั้นในเรื่องของญาติ ก็มีกล่าวไว้ทั้งในเรื่องของพระวินัยในเรื่องของพระสูตรที่จะต้องสงเคราะห์ตามควรตามฐานะแต่ว่าไม่เป็นเครื่องขัดขวางการเจริญสติปัฏฐานเลย มีท่านผู้ใดมีข้อสงสัยอะไรในเรื่องของญาติบ้างไหมคะ เรื่องของธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดสุขุมจริงๆถ้าท่านผู้ใดฟังแล้วก็ไม่พิจารณาจะเข้าใจธรรมะของพระผู้มีพระภาคผิดได้ ขอยกตัวอย่างในอังคุตตรนิกายติกนิบาต ถัปปสูตร มีข้อความว่า ปริพาชกผู้วัชโคตได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ กราบทูลถามว่า ได้สดับมาว่าพระสมณะโคดมตรัสว่า พึงให้ทานแก่เราคนเดียวไม่ควรให้แก่คนอื่นๆ พึงให้ทานแก่สาวกของเรานี้แหละ ไม่ควรให้ทานแก่สาวกของคนอื่นๆทานที่ให้แก่เราเท่านั้นมีผลมาก ที่ให้แก่คนอื่นๆหามีผลมากไม่ ทานที่ให้แก่สาวกของเราเท่านั้นมีผลมาก ที่ให้แก่สาวกของคนอื่นๆหามีผลมากไม่ ปริพาชกผู้วัชโคตกราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญชนเหล่าใดได้กล่าวไว้เช่นนี้ชนเหล่านั้นชื่อว่าพูดตามที่พระโคดมตรัสไม่พูดตู่ท่านพระโคดมด้วยคำไม่เป็นจริงและชื่อว่าพยากรณ์ธรรมะสมควรแก่ธรรมะอันหนึ่งการคล้อยตามคำพูดที่ชอบธรรมไรๆย่อมไม่มาถึงฐานะที่น่าติเตียนแหละหรือ เพราะข้าพระองค์ไม่ประสงค์ที่จะพูดตู่ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูกระวัชชะ ผู้ใดพูดว่าพระสมณโคดมตรัสว่าพึงให้ทานแก่เราคนเดียวแล้วก็มีข้อความต่อไป จนกระทั่งถึงทานที่ให้แก่สาวกของคนอื่นๆหามีผลมากไม่ดังนี้ผู้นั้นชื่อว่าไม่พูดตามที่เราพูด ทั้งกล่าวตู่เราด้วยคำอันไม่ดี ไม่เป็นจริง ดูกระวัชชะ ผู้ใดแลห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานอยู่ผู้นั้นชื่อว่าย่อมกระทำอันตรายแก่วัตถุสามอย่าง เป็นโจรดักปล้นวัตถุสามอย่าง วัตถุสามอย่างเป็นไฉนคือย่อมทำอันตรายแก่บุญของทายกหนึ่ง ย่อมทำอันตรายแก่ลาภของปฏิคาหกหนึ่ง ตนของบุคคลนั้นย่อมเป็นอันถูกกำจัดและถูกทำลายก่อนทีเดียวแล คือจิตของผู้นั้นเอง เป็นอกุศลในขณะนั้น ที่ไม่อนุโมทนาในการบริจาคของบุคคลอื่น พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่าดูกระวัชชะ ก็เราพูดเช่นนี้ว่า ผู้ใดสาดน้ำล้างภาชนะหรือน้ำล้างขันไป แม้ที่สัตว์ซึ่งอาศัยอยู่ที่บ่อน้ำครำหรือที่บ่อโสโครกข้างประตูบ้านด้วยตั้งใจว่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ในที่นี้จงยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยสิ่งนั้นเถิดดังนี้ ดูกระวัชชะ เรากล่าวกรรมซึ่งมีการสาดน้ำล้างภาชนะนั้นเป็นเหตุว่าเป็นที่มาแห่งบุญจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงสัตว์มนุษย์เล่า ดูกระวัชชะ อีกประการหนึ่งเราย่อมกล่าวว่าทานที่ให้แก่ท่านผู้มีศีลมีผลมาก ที่ให้ในคนทุศีลหาเหมือนเช่นนั้นไม่ ทั้งท่านผู้มีศีลนั้นเป็นผู้ละองค์ห้าได้แล้ว ประกอบด้วยองค์ห้า ละองค์ห้าเหล่าไหนได้คือละกามฉันทะหนึ่งพยาปาทะหนึ่งถีนมิทธะหนึ่งอุทธัจจกุกุจจะหนึ่งวิจิกิจฉาหนึ่ง ท่านผู้มีศีลละองค์ห้านี้ได้แล้วประกอบด้วยองค์ห้าเป็นไฉนคือประกอบด้วยศีลขันธ์ที่เป็นของพระอเสขะหนึ่งประกอบด้วยสมาธิขันธ์ที่เป็นของพระอเสขะหนึ่ง ประกอบด้วยปัญญาขันธ์ที่เป็นของพระอเสขะหนึ่งประกอบด้วยวิมุตติขันธ์ที่เป็นของพระอเสขะหนึ่งประกอบด้วยวิมุตติญาณทัศนขันธ์ที่เป็นของพระอเสขะหนึ่ง ท่านผู้มีศีลประกอบด้วยองค์ห้านี้เรากล่าวว่าทานที่ให้ในท่านที่ละองค์ห้าได้ประกอบด้วยองค์ห้าดังกล่าวมามีผลมาก พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า โคอุสุภะที่เขาฝึกแล้ว นำธุระไปสมบูรณ์ด้วยกำลังประกอบด้วยชาวอันดีจะเกิดในสีสันชนิดใดๆคือสีดำสีขาวสีแดงสีเขียวสีด่างสีตามธรรมชาติของตนสีเหมือนโคธรรมดาหรือสีเหมือนนกพิราบก็ดี ชนทั้งหลายย่อมเทียมเข้าในแอก ไม่ต้องใฝ่คำนึงถึงสีสันของโคนั้นฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ผู้ที่ฝึกตนดีแล้วมีวัดเรียบร้อยตั้งอยู่ในธรรมะสมบูรณ์ด้วยศีลพูดแต่คำสัตย์มีใจประกอบด้วยหิริ ละชาติและมรณะได้มีพรหมจรรย์บริบูรณ์ลงภาระลงแล้วพ้นกิเลสทำกิจเสร็จแล้วหมดอาสวะรู้จบธรรมะทุกอย่าง ดับสนิทแล้วเพราะไม่ถือมั่นย่อมจะเกิดได้ในสัญชาติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาสัญชาติเหล่านี้ คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจัณฑาลและคนเทขยะมูลฝอย ในเขตที่ปราศจากธุลีนั้นแล ทักษิณาย่อมมีผลมาก ส่วนคนพาลไม่รู้แจ้งตามปัญญามิได้สดับตรับฟังย่อมพากันให้ทานในภายนอก ไม่เข้าไปหาสัตบุรุษ ก็ศรัทธาของผู้ที่เข้าไปหาสัตบุรุษผู้มีปัญญายกย่องกันว่าเป็นปราชญ์ อย่างรากลงตั้งมั่นในพระสุคตและเขาเหล่านั้นย่อมพากันไปเทวโลกหรือมิฉะนั้นก็เกิดในสกุลในโลกนี้บัณฑิตย่อมบรรลุนิพพานได้ โดยลำดับ นี่ก็เป็นเรื่องของการฟัง ถ้าฟังไม่เข้าใจชัดเจนก็อาจจะตู่พระผู้มีพระภาคได้ เป็นต้นว่าเข้าใจว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ควรให้ทานแต่เฉพาะ พระองค์หรือว่าสาวกของพระองค์ ทานที่ให้แก่พระองค์มีผลมากที่ให้แก่คนอื่นหามีผลมากไม่หรือว่าทานที่ให้แก่สาวกของพระองค์เท่านั้นมีผลมากที่ให้แก่สาวกของคนอื่นหามีผลมากไม่ ไม่ว่าท่านจะได้รับฟังพระธรรมข้อใดประการใดก็ควรจะได้พิจารณาให้ถูกต้องว่าพระผู้มีพระภาคสรรเสริญการให้ทานและก็ถ้าบุคคลใดกำลังให้ทานและผู้อื่นห้ามการให้ทานของบุคคลนั้นย่อมชื่อว่ากระทำอันตรายแก่วัตถุสามอย่างหรือว่าเป็นโจรดักปล้นวัตถุสามอย่าง เพราะว่าจิตใจในขณะนั้นก็ไม่เป็นกุศลและก็ไม่อนุโมทนาแต่นอกจากนั้น พระผู้มีพระภาคยังตรัสว่าดูกระวัชชะ อีกประการหนึ่งเราย่อมกล่าวว่า ทานที่ให้แก่ท่านผู้มีศีลมีผลมากที่ให้ในคนทุศีลหาเหมือนเช่นนั้นไม่ การให้เป็นบุญแต่ทานที่ให้กับคนมีศีลหาเหมือนกับทานที่ให้กับคนทุศีลไม่ ต้องพิจารณาให้ถูกต้องด้วย ข้อประพฤติปฏิบัติของผู้ไตร่ตรองธรรมะก็ย่อมตรงถูกต้อง และก็ได้รับประโยชน์มากขึ้น สำหรับอุบาสกอุบาสิกา ก็จะมีข้อความที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจะเจริญหรือเสื่อมเพราะเหตุใด ในอังคุตตรนิกายสัตตกนิบาตหานิสูตร พระผู้มีพระภาคตรัสว่าธรรมะเจ็ดประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมแก่อุบาสก บางทีอุบาสกอุบาสิกา ไม่ทราบว่ากำลังเสื่อมหรือกำลังเจริญเพราะอะไร เป็นผู้ที่นับถือพระรัตนตรัย และก็ต้องการจะประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญในธรรมะยิ่งขึ้น แต่ถ้าไม่ทราบเหตุก็อาจจะไม่ทราบว่าที่กำลังประพฤติปฏิบัติอยู่นี้เป็นเหตุที่ทำให้เจริญหรือว่าเป็นเหตุที่ทำให้เสื่อม เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยแล้วชื่อว่าเป็นอุบาสกแล้วก็จะต้องเข้าใจด้วยว่าธรรมะเจ็ดประการที่เป็นไปเพื่อความเจริญนั้นมีอะไรบ้างไม่ละเลยการฟังธรรม แล้วก็ ศึกษาอยู่ในอธิศีล อธิศีลก็คือการเจริญสตินั่นเอง ถ้ารักษาศีลเฉยๆแต่คิดว่าเป็นตัวตนที่กำลังวิรัตหรือว่ากำลังประพฤติตามศีล ที่ได้สมาทานหรือตั้งใจที่จะรักษาไม่รู้ว่าเป็นสภาพของนามธรรมไม่รู้ลักษณะของรูปและนามที่กำลังปรากฏในขณะนั้นไม่ชื่อว่าอธิศีล เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นอุบาสกที่จะเจริญก็ต้องไม่ละเลยการฟังอริยธรรม แล้วก็ศึกษาอยู่ในอธิศีลด้วย แล้วก็ไม่แสวงหาเขตบุญอื่นภายนอกศาสนานี้ และกระทำสักการะก่อนในเขตบุญในศาสนานี้ นี่ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ว่าถ้าผู้ใดศึกษามากฟังมากพิจารณามากน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามมากก็ย่อมจะเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์จากพระธรรมวินัยมาก ยังมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ประการที่8อาพาธะปริโพธะ ซึ่งอาพาธหรืออาพาธะนั้นก็ได้แก่การเจ็บไข้ได้ป่วย ความกังวล ห่วงใยในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ไม่เป็นเครื่องกั้นการเจริญสติปัฏฐานเลย ถ้าผู้นั้นเข้าใจเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน แต่ถ้าไม่เข้าใจ อะไรอะไรก็ดูจะเป็นเครื่องกั้นเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ก็กั้น ญาติพี่น้องก็กั้น การงานก็กั้น ทุกสิ่งทุกอย่างกั้นขัดขวางการเจริญสติปัฏฐานหมด ไม่ให้มีสติเกิดขึ้นได้เลย นั่นเป็นเรื่องของผู้ที่ไม่รู้ นั่นเป็นเรื่องของผู้ที่ไม่เข้าใจ แต่ว่าผู้ที่มีความเข้าใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานแล้ว จะไม่มีอุปสรรค จะไม่มีอะไรกั้น ความเข้าใจเป็นอาหาร โยนิโสมนสิการะ ในขณะที่ฟังและก็เกิดความเข้าใจ เป็นปัจจัยทำให้มีการระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้พิจารณา ว่าอะไรแน่ที่เป็นเครื่องกั้นการเจริญสติ โรคภัยไข้เจ็บ เป็นสิ่งซึ่งบังคับบัญชาไม่ได้เลย เมื่อมีการเกิดขึ้น มีตาก็มีโรคตา มีหูก็ต้องมีโรคหู มีจมูกก็ต้องมีโรคจมูก มีลิ้นมีกายก็ต้องมีโรคลิ้น โรคกาย